สุดจัดครับ สุดจัด งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผม ก็ทีมงานจะกลับบ้านกันแล้วนะ ไปกันบ้างแล้วครับเป็นบางส่วนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตอนกลับบ้านกัน นี่ครับบางนุครับ รถไถเอาไปไงเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่ครับ คันหล่อๆก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่สุดจัดเลยครับคันนี้ เสียดายมากครับ บางคันก็กลับไปแล้วนะครับผม นี่ครับเตรียมขึ้นรถแล้วครับพี่น้องไป ไปดักข้างหน้าครับผม เดี๋ยว มาชมพลังแปรดหน่อยครับ สุดจัด สุดยอดเลยครับ เสียงท่อนี่ มาครับ โหดจัดก็คันนี้แหละครับ โอ้โห ถอนจัด อุ้ย โอ้โห ยืนงงในดงฝุ่นเลยครับ โอ้โห ดูเป้ ไป ครับผม ขอเสียงท่อโหดๆหน่อยครับ ไป โอ้คันนี้ทำไมมันโหดจัดครับวะ โอ้โห สุดจัดเลยครับ16 ล้อ อู้ ทีมงานสายบุญครับผม มอใหญ่มอใหญ่ S700 ครับ นี่ สามชาครับ นี่อยู่บ้านไหนกันนี่ ฮะ ฮะ บ้านห้วย เอามาดูรถบางนุกันหน่อยครับ คันนี้นี่ ทำท่อมานี่โหดจัดเลยครับไม่รู้ว่าทำสูตรไหนนะครับ ดูได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ เนี่ยมีเดินท่อเลนมาครับนน นี่ โอ้ต้องไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้ดูเครื่องดิ สุดจัดเลยครับ ว่าจะรีวิวให้ดูก็แบบ ฟังเสียงไปแล้วเนาะโหดจัดเนาะ อู้มันมีท่อแยกตรงนู้นน่ะ ดูครับ ท่อเดิน4 นิ้วครับ เดินท่อ4 นิ้วครับ อันนี้ยิงตรงมาจากเครื่องครับ ไม่มีหม้อพักนะครับ อันนี้ก็จากคอครับก็จะมีคออ่อนนะครับอยู่ด้านบน ที่ทำให้มันลั่นนี่น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน เอาละครับเดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงรถเสียพังกันหน่อยครับ คันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะเป็น JO8E เอาไหนอะ เอาเครื่องเสียงชุดใหม่หรือชุดเก่าเนี่ย โหดมากเลย เบิดตัดสับระเบิด JO 8E ครับ เปลี่ยนเครื่องแล้ว แต่ก่อนน่าจะเป็น 195 ครับ ก็มาดูรถบางนุต่อครับ ก็นี่ครับ ท่อเขาก็จะทำแบบถอดได้นะครับนี่ ตรงนี้ ถอดได้ เราไม่รู้หรอกครับว่าข้างในเขาใส่อะไรลงไปครับ เป็นสูตรของช่างโด่งนะครับ เสียงนี่สุดจัด ปัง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 เลยครับ เอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม